สวัสดีครับ วันนี้ผมมีถุงมือรุ่นใหม่นะครับจากยี่ห้อ Mechanix นะครับมารีวิวให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Grip นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันตัวรุ่น Grip กันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตัวรุ่น Grip นะครับเป็นถุงมือ original ที่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะ work มากนะครับหยิบจับครั้งแรกผมก็รู้สึกชอบแล้วนะครับ หน้าถุงมือนะครับเป็นวัสดุพิเศษนะครับเขาเรียกว่าเป็น Armortex นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นยางนะครับทำให้การจับกระชับเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ค่อนข้างที่จะหนึบนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ลื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฟังก์ชันโดยรวมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะด้านหลังนะครับเขาจะใช้ผ้านะครับ แล้วก็สกรีนเป็นตัวโลโก้ของยี่ห้อ Mechanix อยู่นะครับผมสังเกตเนื้อผ้านะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นผ้าลายตารางแบบนี้นะครับ สามารถระบายอากาศได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ใส่แล้วรู้สึกกระชับนะครับ แล้วก็แถมระบายอากาศได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับ เป็นยางนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ยางแบบนี้นะครับผมนะครับ ตัวงานแท้นะครับ นะครับ ตัวข้อมือนะครับเป็นลักษณะใช้ แผ่นเวลโครนะครับในการปรับรัดกระชับนะครับ ปรับรัดกระชับได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ให้ดูกันนะครับผมตัวรุ่น Grip นะครับ หน้าถุงมือที่อย่างที่ผมบอกนะครับ มันสามารถ ใช้งานได้จับพวกมอไซค์นะครับ หรือว่าขับรถนะครับ หรือว่าจะเป็นแนว tactical นะครับ ที่เราต้องการไม่ไม่ต้องการให้มันลื่นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่อาจจะเลือกใช้นะครับ มาในการใช้งานให้ตอบโจทย์กับของตัวเรานะครับผมนะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบนะครับ เป็นแนว tactical แล้วกันนะครับ เป็นลักษณะในการหยิบปืนนะครับ หยิบมันค่อนข้างที่จะหนึบนะครับ ไม่ลื่นง่ายนะครับ ไม่ลื่นง่ายนะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ โดนน้ำมันนะครับ อาจจะมีลื่นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าลื่นมากนะครับ มันเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นยางนะครับ มันหยิบจับเนี่ย โลหะหรือว่าจับแฮนด์รถเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ นะครับ ลักษณะนะครับ มันจะเป็นปุ่มๆลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ระบายอากาศได้นะครับ ดีไซน์สีค่อนข้างที่จะสวยงาม ลองดูนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับผม อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ